ก็ใกล้ตอนอวสานเข้าไปอีกตอนแล้วนะครับ กับ KAMEN RIDER GOTCHARD ช่วงนี้ก็ต้องเรียกว่าไล่ตบบอสกันเรียงตัวเลย ซึ่งตอนหน้าก็คงจะเป็นคิวของกีกิสพร้อมกับวาวราดที่จะได้ร่างอัปเกรดกันสักที จะว่าไปไรเดอร์ที่เป็นตัวเอกของเรื่องนี้ ฝั่งพระเอกก็ได้ร่างอัปเกรดกันเกือบครบกันในซีรีส์เลยนะครับ พระเอก KAMEN RIDER เรนโบว์ก็อตชาร์ดอันนี้ก็ต้องมีกันอยู่แล้ว นางเอก KAMEN RIDER ทไวไลท์มาเจดคู่ปรับ KAMEN RIDER วาวราดคูโรงาเนะและแม้แต่คนที่มาจาก spin-off อย่าง KAMEN RIDER เลเจนดารี่เลเจนด์จะขาดก็แค่ KAMEN RIDER วินหรือฟูกะกันเท่านั้นเอง พูดถึงร่างอัพของไรเดอร์นอกจากพระเอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทางทีมงานของ KAMEN RIDER GOTCHARD ก็ได้บอกกับเราว่า สัปดาห์นี้ก็จะมาเล่าให้ฟังกันว่าทำไมร่างสุดยอดของมาเจดถึงได้ออกมาช้ากันนัก ซึ่งเนื้อหาคร่าวๆก็คือ ร่างสุดยอดนั้นแข็งแกร่ง เพราะไม่เคยถูกเอาชนะลงได้ เพื่อให้ไปถึงจุดนั้น เรื่องราว นักแสดง ทีมงาน และทุกๆอย่างจะต้องแข็งแกร่งที่สุดในช่วงสุดท้าย แต่เดิมแล้วนางโทคุซัตสึตั้งอยู่บนสมมติฐานที่ว่าผู้ชมสามารถสนุกไปกับเรื่องราวและของเล่น โดยการนำเสนอของเล่นที่วางขายตามร้านทั่วไป ดังนั้นโดยปกติแล้วร่างสุดยอดของไรเดอร์คนที่สองเป็นต้นไป จึงไม่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นในทางการขายของหรือการเดินเรื่อง ความจริงแล้วการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวละครที่คุ้นเคยไปเรื่อยๆ คือสิ่งที่พวกเขาทำได้กับตัวเอกสำหรับไรเดอร์คนที่สองและสาม การที่ให้พวกเขาอยู่ในร่างฟอร์มดั้งเดิมทั้งปี ก็ทำให้ผู้ชมอายุน้อย สามารถเชื่อมต่อกับพวกเขาได้ แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น พวกเขาก็พยายามอย่างหนัก เพื่อจะปล่อยร่าง Power Up ออกมาในช่วงท้าย มาออกของเล่นใหม่กันเถอะ และพวกเขาก็มาถึงจุดที่จะทำให้เป็นสินค้าจริง เพราะเชื่อว่ามันจะมีพลังแห่งเรื่องราวอยู่ในนั้น เรื่องราวจะอยู่ในหัวใจของผู้ชมไปตลอดกาลและมอบความหมายให้กับตัวละครกับของเล่น ซึ่งมันก็จะเปล่งประกายในฐานะความทรงจำอันงดงาม อย่างไรก็ตามร่าง Power Up ของไรเดอร์คนที่สองเป็นต้นไป จะสามารถเป็นจริงได้ด้วยการที่โตเอะจะต้องนำเสนอเรื่องราวไปให้กับทางบันได และถ่ายทอดความรู้สึกเหล่านั้นลงไป ดังนั้นมันจึงไม่ได้เป็นการใส่เข้ามาแต่อย่างใด อันนี้ถ้าให้ผมสรุปกันคร่าวๆก็คือ พวกร่างฟอร์มที่ไม่ได้อยู่ในตารางขายของเล่นแบบปกติ เช่นร่างอัพของไรเดอร์คนที่สองหรือสาม ปกติแล้วก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์บังคับอะไร ว่าต้องทำออกมา อาจจะมีหรือไม่ต้องมีกันก็ได้ ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นกันแบบชัดๆ ก็คงจะเป็น KAMEN RIDER บัฟฟาที่ในซีรีส์จะสุดแค่ฟีเวอร์ซอมบี้จามาชินเท่านั้น แต่ยกโพรชั่นเลชไปไว้ที่ วี ซี Next กันแทน ซึ่งถ้าจะมีทางโตเอะก็ต้องไปเสนอกับทางบันไดอีกทีว่าจะมีนะซื้อไอเดียนี้กันไหม ถ้าบันไดตกลงกันก็จบมาในเรื่องกันได้เอาจริงคำอธิบายตรงนี้ก็ให้คำตอบกับข้อสงสัยอะไรหลายๆอย่างกันเลยว่าทำไมร่างอัพของไรเดอร์นอกจากพระเอกเนี่ยบางทีก็มาช้ากันจังเพราะจะใส่มาช่วงไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องอิงตารางของเล่นกันอีกแล้วสำหรับเนื้อหาของตอนนี้ก็คงพูดกันได้ว่าไม่ค่อยจะมีอะไรกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะใกล้จะอวสานกันแล้วซึ่งก็จะเป็นบทสรุปความสัมพันธ์ของรินเนะกับอโทรพอสที่ก็วางให้เป็นศัตรูมากันตั้งแต่ช่วงแรกๆซึ่งเรื่องที่รินเนะเป็นต้นแบบของอโทรพอสก็ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่ตอนแรกเช่นกันเรื่องราวก็ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วที่รินเนะรู้สึกเจ็บปวดที่มือจากวงแหวนเวทของไกเรียและเธอก็โดนไกเรียจับตัวไปไกเรียจะสร้างเครื่องจักรสังหารคิเมราด้วยการใช้รินเนะหรือต้นแบบของอโทรพอสเป็นวัตถุดิบทางด้านสปาแน่ที่พ่ายแพ้ต่อโฮทาโร่ไปก็อยู่ในความดูแลของฟูกะและเขาก็จะใช้ห้องทดลองของฟูกะเพื่อซ่อมแซม driver ของตัวเองกรีออนที่ได้รู้แผนการของไกเรียก็ได้มาหาฟูกะเพื่อขอความช่วยเหลือแต่เขาเองก็มีแผนการบางอย่างอยู่ฉากที่ฟูกะเปิดประตูให้กับกรีออนผมเห็นทั้งบ้านเราแล้วก็ญี่ปุ่นเอามาล้อกันอย่างสนุกเลยนะครับซึ่งถ้าคิดตามเหตุและผลมันก็ดูตลกกันจริงๆนั่นแหละมีพลังระดับทำลายโลกแต่มายืนเคาะประตูกันซะงั้นฟูกะที่แม้ตอนนี้เขาก็ยังคงบาดเจ็บอยู่แต่ก็ได้มาร่วมมือกับกรีออนเพื่อช่วยรินเนะซึ่งเมื่อมาถึงไกเรียก็บังคับให้ทั้งคู่เล่นเกมรัสเซียนรูเล็ตกันโดยผลัดกันยิงปืนที่มีกระสุนเพียงนัดเดียวตรงนี้ก็จะมีการเปิดเผยความในใจของเกรออนว่าเขาอยากได้ทุกสิ่งที่เป็นของฟูกะและรินเนะสมัยเด็กที่มาหาฟูกะตอนที่ทั้งคู่ยังเป็นเพื่อนกันก็ทำให้เกรออนรู้ว่าเขาขาดไปสิ่งเดียวก็คือลูกสาวก็เลยสร้างอโทรพอสกันขึ้นมาจริงๆตรงนี้ก็เคยมีคนพูดกันว่าสงสัยต้นแบบของเกรออนอาจจะเป็นฟูกะกันก็ได้โฮทาโร่ที่มุ่งหน้ามาช่วยก็เข้าไปในมิติของไกเอเรียไม่ได้เพราะการที่จะเข้าไปเขาจะต้องมีสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดวลนี้เท่านั้นในจังหวะที่เกรออนยิงปืนใส่ฟูกะกระสุนก็ได้กลายเป็นผีเสื้อเพราะโฮทาโร่ได้แปลงร่างเป็นก็อตชาร์ดบุลเลตโชโชวายไปกันนั่นเองก็เรียกว่าร่างนี้เราไม่ได้เห็นกันมากว่า สี่สิบ ตอนเลยนะครับเพิ่งจะเอากลับมาใช้กันในตอนนี้และก็ยังเป็นการโชว์ skill การแก้ปัญหาของโฮทาโร่กันอีกด้วยเอาจริงผมว่าก็น่าเสียดายที่เนื้อเรื่องไม่ค่อยโฟกัสกับการแหกกรอบของโฮทาโร่กันสักเท่าไหร่หลังจากที่รินเนะกับอโทรพอสถูกช่วยเอาไว้ได้กรีออนก็เปิดเผยแผนของตัวเองว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้รักอโทรพอสเลยแม้แต่น้อยแต่เขาต้องการจะใช้คิเมราเพื่อความฝันเรื่องดินแดนทองคำของตัวเองทางด้านไกอาเรียที่เห็นดังนั้นก็จะฆ่ารินเนะทิ้งเพื่อทำลายวัตถุดิบในการสร้างคิเมราทิ้งไป แต่รินเนะที่ไม่ยอมแพ้ก็เข้าต่อสู้กับไกเอเรีย ซึ่งในขณะที่รินเนะกำลังจะเจอการโจมตีครั้งสุดท้ายอัโทรพอสก็ได้เข้ามาป้องกันรินเนะเอาไว้ และบอกว่าเธอก็ได้รักษาสัญญาแล้วว่าจะไม่ทำร้ายใครกันอีกอัโทรพอสเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง ว่าเธออยากมีเพื่อนอย่างรินเนะแล้วร่างกายของเธอก็ได้สลายไป รินเนะหยิบลูกข่างของอัโทรพอสและมันก็ได้เปลี่ยนเป็นแหวนสีดำทองไดรเวอร์กลายเป็นมาเจสตี้ไดรเวอร์ส่วนเคมี่เองก็เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกัน กลายเป็นทไวไลท์เดอะซันและทไวไลท์ยูนิคอร์นรินเนะได้แปลงร่างเป็น KAMEN RIDER ทไวไลท์มาเจดและด้วยความที่เธอมีส่วนหนึ่งของโทรพอสอยู่ ก็เลยมาช่วยควบคุมร่างกายของรินเนะไม่ให้ไกเอเรียสามารถอ่านการโจมตีได้ และในที่สุดรินเนะก็เอาชนะไกเอเรียลงได้สำเร็จ ซึ่งก่อนที่จะปิดฉากก็มีจุดที่น่าสนใจกันอยู่นะครับ ที่บอกกันว่าการยอมรับในโชคชะตา ก็คือการวิวัฒนาการที่ถูกต้อง และนั่นก็ทำให้ฉันละทิ้งความเป็นมนุษย์ไปคำพูดของไกเอเรียก็ทำให้ทฤษฎีที่ว่าเด็กทั้งสามคนที่ถูกราชาแห่งความมืดจับไป กลายมาเป็นกีกิส เจลแมน และไกเอเรียกลับมากันอีกครั้ง ก็ต้องมาลองดูกันนะครับว่าจะใช่กันไหม แต่ผมเดาว่าคงไม่น่ามีเวลาจะได้เล่าอะไรเพิ่มเติมกันเยอะแล้ว แม้ร่างของอโทรพอสจะหายไป แต่ความรู้สึกและสายสัมพันธ์ก็จะยังคงอยู่ในตัวของรินเนะตลอดไป ตรงนี้ก็คงพูดได้ว่าตามคาดกันก็ว่าได้ ว่าพี่ใหญ่ไม่น่าจะรอดไปจากศึกนี้กันได้ หลักๆผมว่าด้วยตัวนักแสดงที่เป็นเด็กกันด้วยแหละทำให้การถ่ายทำก็อาจจะมีข้อจำกัดเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ผมว่าอโทรพอสเองก็ได้มีบทในหนังโรงกันด้วย ก็ถือว่าบทเยอะกันแล้วล่ะ หลังจากที่ไกเอเรียได้พ่ายแพ้ศิลานักปราชญ์ก็ได้แยกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็ตกเป็นของกรีออน และอีกส่วนกีกิสก็ได้ไป ซึ่งจากตัวอย่างของตอนหน้ากีกิสก็จะไปหาสปาน่าซึ่งก็บอกกันว่าจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกันด้วย เท่ากับว่าบอสใหญ่ของเรื่องนี้ก็คงจะเป็นกรีออนกันนะครับ ซึ่งผมว่าก็แปลกมาก ไม่เคยเจอไรเดอร์เรื่องไหนที่บอสของหนังโรงกับทีวีซีรีส์จะเป็นคนเดียวกันสักเท่าไหร่ ในตอนต่อไปก็ชาดเอาชนะเมากัมที่กำลังทำร้ายผู้คน แต่พวกเขาก็ยังคงมีความต่อต้านเคมี แล้วก็นักแปรธาตุโฮทาโร่ยังคงเป็นกังวลถึงโลกที่มนุษย์และเคมีจะอยู่ร่วมกันได้ หลังจากการต่อสู้กับโฮทาโร่สปาน่ารักษาแผลของเขาที่ห้องแลบของฟูกะ สิ่งที่เขาต้องทำก็คือการเป็น KAMEN RIDER ด้วยพลังของเขาเอง และไม่ต้องพึ่งพลังของผู้อื่น กิกิสเรียกให้สปาน่าผู้ที่สูญเสียไดรเวอร์ไปเข้ามาร่วมมือด้วย สปาน่าปฏิเสธอย่างแข็งกร้าวและแปลงร่างเป็นวอราดเข้าต่อสู้ แต่เขาต้องพบเจอกับการโจมตีของเพลิงดำที่ปล่อยออกมาโดยกิกิส สปาน่า ที่กำลังใกล้ถึงจุดจบ แต่เขาก็ได้รับพลังใหม่ที่มีชื่อว่าวาวราชคุโรงาเนะชุดเกราะที่แสดงถึงตัวตนของเขาที่แท้จริง ตอนนี้เปลวเพลิงสีเงิน นักรบได้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ในตอน Metal Warrior วาวราชสีเงิน ไฮไลท์ของตอนแน่ก็แน่นอนว่าเป็นการเปิดตัวร่างฟอร์มใหม่กับ Kamen Rider วาวราชคุโรงาเนะซึ่งดูแล้วก็คงเกิดจากการใช้เพลิงดำกันแน่นอน และกีกิสที่เป็นคู่ต่อสู้ในตอนนี้ก็คงจะต้องโบกมือลากันไปด้วยนะครับ ส่วนอีกเรื่องที่ก็น่าสนใจเหมือนกันก็คือ แขกรับเชิญที่กลับมาอีกครั้งอย่างซึคุโมะและครอบครัวมาคาเบะซึ่งก็น่าจะมาให้กำลังใจพวกโฮทาโร่กัน และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GOTCHARD ในตอนที่ สี่สิบแปด นี้ แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่างอัปเกรดของ Kamen Rider มาเจตทไวไลท์มาเจตออกมาถูกใจกันไหม และกีกิสจะต้องตามกายเรียไปในตอนหน้ากันหรือเปล่า ก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ